เอาแล้วสงครามโลกครั้งที่สี่เกิดขึ้นอีกแล้วระหว่างฮามัตกับอิสราเอลเกิดขึ้นอีกแล้วอ,อกอเคยมาอีกแล้วเอฟซีคอยเบนหนึ่งเบนหนึ่งเตปอมเบนหนึ่งทตะ,นนตะทกำลังไปเฮียนปรินาโทรปรินาตีอยู่ตอนนี้ทรงกําลังมากกาลังพนเขาล่ะคือเบนหนึ่งเปปอมว่าสิมาเจอกับฮามัตดักจึงอ,อกอเกย ที่ขอมาเป็นหนึ่งก็จะไทยออกมาแล้วก็จะดึงกดไ like, like, ลค์กดแชร์ก็ที่ตามชองกูด้วย มาสบายดีโมทุกคนเนาะสหรับคลิปนี้การมาอยู่กันกันกบสองของเบโนนึนงคือเก่าทุกคนแต่ว่าพิเศษสหรับคลิปนี้อ่าได้มีโอกาสได้มาเจอ,เก,อกับธรรมาดักจึงเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นกะเอาไอเดีเราแอดมาหาเราก่อนทุกคนกามาลดติดตามเบิร์นทุกคนอ่าสำหรับเกมนี้ทุกคนจะเป็นจังใดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าหลายคนเอฟซีหลายหลายคนที่ว่าอยากให้เบโนน,นึงนี่ไปเจอกับทางธรรมาดักจึงแน่โอเคสหรับคลิปนี้กับจัดให้เอฟซีเลยเอาตอนนี้เรากะหับแอดมาทีมหอยแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่านี่ตัวจริงแทงจริงของเราทุกคนเนาะนทุกกคงดจึ Okay, โอเคเดี๋ยวกดเขาสร้างห้องเล่นนะเจ้คนเนาองแต่ในความจริงแล้วนี่เราอยากเจอออดัสเฮาล้ายกว่านะเจ้คุณน้องแต่ว่า,ากติกาของเราก็คือบอให้เฮาเอาตัวอื่นนอกจากแกแคร์ะนั้นแล้วกเ็เลยอะเผื่อบ่เป็นการเสียเปรียบภายได้ภายหนึ่งก็เลยจับทามัสต,ตัวละครที่แวบว่าเป็นตัวละครประจำสองของเราเลยสักบาาอายัางไงตัวที่เราถนัดเลยเผื่อบ่เป็นการเสียเปรียบนะเจ้คุณน้อเอาตัวละครอื่นไปเพราะว่าเฮาเสียเอาออดัสปนีถาว่าเฮาเสิเอาตัวอื่นอี่เราบอให้อ่อนนะ ก็ค <tinc S 2> ือกระทะตัวสูนี่เฮาเสีเอาจุ้งอ่าจูโจมานะก็คือตีแลนอียังนี่นะเราบูเอาแบบนั้นนะทุกคนเนาะเพราะว่าเราถือทางอ่อร์ดัสตาโตบมานะทุกคนเนาะกจะป้อมมันนะเดี๋ยทุกคนเพราะว่าออดัสตาได้เอาอ่าจูโจมไปทุกคนตีแล้วก็แลนนี้นะสนนแหละถ้ามามันจะบูไว้ทุกคนแล้วก็เลยว่าอย่างไงเอาออดัสเอาแก่แขกก็รอติดตามีพีต่อไปนะทุกคนเนาะระวังอ่อร์ดัสกับอ่าธมัทางดากจึงทุกคนแต่ว่าเก็บนี้มาเบูด้วยกันก่อนทุกคนสหรับธ้ามัดก็ถ้ามันี่เนาะทุกคนเเนนาะสิป็จังได ่าก็รอติดตามเบอร์ทุกคนแต่ว่าตอนรีวิวหนึ่งนี่เราโบก้าออกาอามาบวกกันเลยว่าอยากจัดก็รอรีวิวหนึ่งเลยนะเจอกันแต่ว่าตอนนีกบอมก็ยิงเข้าบารนึงเขาก็โดดใส่อีกโอ้โหเกินไปดิอุโโอ้ยโ,โดดเข้าไปเตือนซองทุกคนบอมยิงอีกโอ้ใจเย็นใจเย็นถอยก่อนเดียวสิต่ายพี่นะทุกคนนะทอยก่อนอ่าขอฟาร์มือก่อนเก็บเครื่องเก็บคลองก่อนอ่าสักนั้นแล้วทุกคนที่ว่าเบิร์คลิปนี่นะทุกคนเนาะไก่ยอ่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนททุกคนอ่าถืือออว่าามม้นีีีกะโสดที่ว่าดมูนลิกานัหม ถึงสีมีบ้ถฮยทังสีบ้มีเวลาก็ตามแลนะทุกคนเนาะอ่าขอความมันก่อนทุกคนทนะนี้ก็คือทำมาทั้งดากจึงตัวจริงเสียงจริงสไตล์การพากเกมของเราก็คือเอาแล้วมาอีกแล้ว <c oughs> ะจะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าเขาก็ไปฟังเสียงเราก็จนสิ้นละอ่าสำหรับเสียงของเราก็เป็นเสียงที่แบบตลกไปอันนึ่งนะทุกคนสไตล์การพาของเราทุกคน,นอ่าจะว่าเราตารัดคลิปยังบวท่านอันน,นั้น้าป้ดยทุกคนแต่ว่าเหลืองเสียงพากเสียงย่างหนีก็ได้หมดแล้ว เรื่องคอนเทนต์อีกอย่างนี่อย่างแต่การตัด <c oughs> คลิปของเราเดี๋ยวยังบูทันใดปันใดถ้าว่าเราตัดคลิปงามกว่านั้นก็นอาจจำดังไว้นะทุกคนเนาะแบบนี้ไดดังไว้คอนเทนต์เราเห็ุแบบนี้ดังไว้ <c oughs> บบด,วดีสังเกตบางแต่ละคนทุกคนบางคนเขลินอันนี้ก็ยังบบมันนี่ได้ทุกคนแต่ว่าถ้าว่าเราผักเสียงแบบนี้แล้วก็ตัดคลิปมันตรงเคียงคู่กันไปนะทุกคนเนาะดังไว้กับลอติสตามเบิรงทุกคนเนาะรอติดตามเบิรงนสองเล่าว่าอนาคตจะเป็นยังไงทุกคนเนาะสำหรับเบ้นหนึงคิดว่านี่ถ้าาาาาว่่เเเเรรบ็็ดดดนนีีตลอ มีโอกาสดังแน่นอนทุกคนเนาะเอาสฝตกการศักษาเสียเวลาทุกคนมาเปิดในการฝ่าว่าเขาที่กว่าทุกคนอาจจะเย็นเก่อนเด้อทุกคนเด้อย็เย็นก่อนเดี๋ยวเฝ่าว่าอ่าตัดไปตอนที่วานนั้นเลยอ่าตอนนี้ฝ่าืันก่อนทุกคนโอ้ลูเหมือนก่อนเอาสลับธรรมัดกับท่ามัดนะทุกคนเจอธรรมัดดักจึงนี่กนะาจะอ่าตึงมือพอสมควรเลยทุกคนเท่ากันนี่ก็บได้ยิงหนึ่งหนึ่งท่ามัโดนนานมาแล้วทุกคนเอาตอนนี้เขาฝ่าืันก่อนทุกคนแต่ว่าทั้ง ถ้ามาดักจึ้งนี่ลเวลวหายูทุกคนเท่าเลเวิวหกเลยนะทุกคนเนาะเหลืองฟาร์มนี่เขา,า,า,าอขาจจะไปกว่าทุกคนอาสลับการฟาร์มทุกคนต้นเกมแต่ว่าเรื่องเงินนี่าทางธรรมาัดดักจึ้งนี่ยังก็คือว,ว่าไหวแต่ว่าขนาดเลเวลเขาไปก่อนนี่คือเงินได้สะาแท้ถ่า,ว,าว่ววาทุกคนอาสลับเงินนี่เรายังนําเขาอยู่ได้ทุกคนบุหัวเราไปตีมาได้ใส้หรือว่าตีทองเขากับบุหัวทุกคนบหได้เบิ่งเอา ใจเย็นๆก่อนทุกคนเนาะใจเย็นๆก่อนเดียวไปป่าทำเราทุกคนและสไลฟ์เอฟซีคนใดที่ว่าอยากเห็นระวางทามาร์ทกับออดัตนะทุกคนเนาะก็อย่าลืมกดติดตามสองนี้ไว้เลยสองโคเป็นหนึ่งนี้ถ้าหากว่าคนที่ว่าติดตามแล้วก็ขอบใจทุกคนแต่ว่าถ้าว่ายังบบท่านติดตามสมาชิติดตามได้มาเบอร์นันการทุกคนระวงังทามาร์ทกับออดัตนะทุกคนเนาะเพียงออดัสปับ๊บขืนไม้นี่ว่ามันสีสูทามาร์ทใดคือเก่าหรือบอเพราะว่าแต่ก่อนนี้ออดัสนี่มันสูทามาร์ทใดนะทุกคนเนาะทามาร์ทเข่าบบติดเลย แต่ว่ามาสวงนี้นีโอ้โคทามัด เอาชนะออดัตได้ง่ายง่ายได้เลยนะทุกคนแต่ว่ามาตอนนี้เดี๋ยวมีการปั๊บึ้นแล้วทุกคนเอ้าทุกคนบุฟเฟ่กันซาเซชิวัลล่าทุกคนมาจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหฮาลิหลเรเวลเราเลเวลหกเนาะทุกคนเนาะสูเราจังหวะนี้ทุกคนบุบนาไว้ทุกคนเพราะว่าเครื่องเราออกไปแล้วสิ่หนึ่งทุกคนบุหัวเราเอาเงินมาแต่ไซทุกคนโอ้โหขนาดเลเวลฮัลเล่ตเรเวลเราหกเองทุกคนเขาสูเราโบวายทุกคนบุบหัวเราเอาเงินมาแต่ไซนี่อ่าเลเวลฮัลเล่ตเครื่องยังไม่ค่อยออกสิ่งหนึ่งสัมเราออกไปแล้วสียให้เราไปก่อน อาถือว่าคลิปนี้มั่นขึ้นแน่นอนทุกคนอ่าเดี๋ยวขอฝากมันต่ออีกเก็บเครื่องเก็บคลองก่อนตอนนี้ไพ่ก็มีคว้นหีหมูอยู่แต่ว่าถ้ามาเดี่ยวดีนมันปั๊บหม่มันกะอ่าปั๊บทางด้านเสียงเอที่กินยังนอนอยู่คนเนาะอามันกะเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เจ้านอยทุกคนเนาะอ่าเพราะว่าแต่ก่อนนี่เสียงก้านแกงอ่าคว้นหีหมูออกไปนี่อ่าเสียอื่นมาคว้นหีหมูสิมันจะเสียงต่างแต่ว่าตอนนี้มันเสียงแบบกงจักในประมาณนี้แหละอามาตอนนี้เร็วแปลทุกคนเรากับมดัดดาเกนี่โอ้โหเราเสียเอาแล้วจังว่านี อ่าจะเย็นก่อนจะเย็นก่อนเออแต่ว่าเครื่องนี่กระไดกันแหละอาซ้ำกันแหละแต่ว่าตอนนีไฟกระสีอันอาทุยแต่ว่าตอนนี้ไฟกระสีออกตัดนเลือดอยู่ก่อนกระสีออกตัดนเลือดแล้วกระสีออกตัดนเลือดมาจังหวะนี้เราเปิดแกแขกขึ้นก่อนทุกคนเทาเปิดที่ลังทุกคนเทาบทอยทุกคนเอาความมั่นใจมาใต่ใจจังหวะนี้ยุมหนากันสามสี่บาททุกคนจังหวะนี้ยุ่งอะไรอะเรียบลอยทุกคนสุดท้ายแล้วควันหิมูเขาฟันเขาการข้อเราไปนอนไงทุกคนโอ้โหเกินไปเลยนะทุกคนเนาะ ถือว่าตอนนี้สกอกะนำม่งหนึ่งไปแล้วทุกคนสูงแค่ในซูซีดูเดือดแนเนาะทุกคนเนาะสลับทามัดอ่าดากจึ้งทุกคนโอ้มาผักับธรรมาทางอาตปือทุกคนถือว่าบาวแดนไต่ทั้งสองคนเลยอ่าถือว่าเรานี่ก็เป็นเบาวแดนน้าวซะเฮานี่บาแดนหอนว่าสั่นอาเบาหยอกบาหัวตะโลกตะโลกเราทุกคนทางลังกินกับค้ามเัน้าวเลยทุกคนเนาะความเงีวเลยเผื่อเราอาสีเก็บเคื่องแล้วก็เฮาสีเก็บเคื่องทุกคน อ่าสลากาักติก้านี่ก็คือลินกาติกาของเล่าทุกคน c ีคิวจบนะทุกคนเนาะอ่าสลับอยู่ในแสแล้วว่า c ีคิวจบเดิมมันจึงไหวเพราะว่าอ่าเพราะว่าลินโดนๆดนายนี่เราบม่มีเวลาเพรานว่ามันมีเบียกใน่จน้อยฮะกัว่าโอเคจัดกันไปเลยสลับเกมที่2จึงเอาทามัดอ่าไปเจอกับ อดัตเข้าวาเพราะว่าเราว่าอย่างไ้เอาอดัตเฮานี่ไปเจอกระทมาสเราเขาก็เลยว่ามันโบวายทีแล้วบวายกรมาสทีเดียวแต่ว่ากับบวิยังต้านรองกันเอามาจังหวะที่คนนอกระโดดซับกันเลยแล้วทุกคนเอาควันหีมูสองเขาฟันงากันสองสามบาทต่นจังหวะนี่โอ้โหเขาก็เกือบโบวายนะทุกคนถือควันหีมูเขาเราฟันมาไล่เติอทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เหนียบลอยนอนไปทุกคนเนาะถือควันหีมูเขาเราทุยถือควันหีมูเขาเขานี่ใสแล้วก่อน อาเราจะกักตีบ้าคนตอตอนนี้เครื่องกระใดกันนี่ทุกคนออกแบบดียเอาเปรยก็เลยทุกคนสลับเครื่องนี่ทุกคนนาสลับเครื่องทามันนี่อาเราจะดักลาวะ่าฮ่าฮ่าว่าสันู้หัวเราเมาเก้ารื้นอะไรนี่เอาบ้าโซ่ล้วไปก่อนเออหรือว่าดมกันซ่ามาบอนี่อารมณ์ดีแต่ว่าเอามาจังหวะจะไปใส่หุ้นะโอ้ยถือเกี่ยวไปอีกอ่ะเปลี่ยนจากควันฮิมูเป็นเกี่ยวได้บาดนี่มูว่าจะไปเกี่ยวเข่าไปเลยเนี่ยเอาเดียวเดียวเดียวจะไปเกี่ยวเข่าบ่ทาเนี่ย ขากันแน่โอ้ยโอ้จะไปเกีย่ยวเขาซอยดิหมอเฮ้โอ้โหแลนดนี้ก็ดีบ่อยท่าน่้ท่าน่ในบุจักพังนี่จะไปเกี่ยวเขาซอยนี่หัวหน้นาโอ้ยนอกมาจังหวะจะไปสา,ายนี่อ้าวโดดมาทัดแล้วจังหวะนี่เอ้เกี่ยวตัดการคอกันในจักรสองสามบาทมะจังหวะนี่หวานเกียบเลยทุกคนโอ้โหสกิลออกไปทุกคนจะวางห้องกับแกงเกี่ยวออกไปปันคาของเราเกียบลอยเลยทุกคนน,นอนแอร์แหละอยู่ทุกคนนาออ่ะเดีด๋ยวบาบโซกันแน่จักรบาทจักรได้ทุกคนเนาะ สีได้ว่าพอนี่ก็มันไอหัวอีเลืทุกคนนี่หัวอีเล่ต้องหนจะเมาเลยรสงสัยนี่เมาแน่นอนทุกคนเนาะตอนนี้ก็ได้ไปแล้วสามคิวทุกคนยังอีกคิวเดียวกับซีคิวตามที่เราว้าทุกคนเอ้าแต่ว่ามาคิวที่ซีนี่เราก็ได้พิมเมาว่าอยากคอเครื่องจ้่มแล้วทุกคนส้องสลับคิวสุดถ่ายทุกคนนี่เราพิม์มาว่าโตสุดท้ายนี่คอเครื่องจ้่เด้อวาสันเอาก็เลยตอบไปว่าขั้นเจ้าขาคอแบบนี้ขอยก้าๆให้นะเพื่อบริการเสียเปรียบ่าให้โอกาสแล้เนาะทุกคนเนาะ บอกเลยว่าฮ่าฮ่าก่าขอกกาให้วสาสันเอาทุกคนเนาะการลอติต้เบื้องต้นที่เครืองจำ้ำทุกคนเราขอมาว่าเครื่องจ้ำจังเจอกันวาสันคิวสุดท้ายนี้ก่าโอเคเฮากัยินดีตอนฮับนั่นเดี๋วกันเนาะถาฟากมัือต่อความเนยาวเลยแต่หลังจากนั้นเฮาก็เลยคิดออกว่าอ่าถ้าวาสีเครื่องจ้ำนี่ก็จัดไปหกคิวเลยซะเผื اب, ่อว่าได้คลิปเนีน้ยาวแน่อ่าเผื่อว่าฮ็ดคลิปอ่าทุกคนเบิ่งนี่เพราะมันคลิปนยาวพอให้มันมันนะนะความหม้อาก็เลยว่าจัดกงไปหกคิวเลยได้บ่ว่าซันเคืองจ้ำ ตอนนี้ก็ยังฟังมาอยู่เครื่องแล้วขอบุษันจำแหละแล้วก็เลยว่าโอเคจัดไปว่าษันแต่ว่าเฮานี่ก็พิมพิษนะเดี๋ยวก็ต้องเขากำลังสิพิมพ์ว่าอาจังโดนนะนะขีปมจริงแง่ๆดีนะคอมหม้เอ้าตอนนี้ก็ฟังวันต่อทุกคนเนาะถาเครื่องจ้าเหมือนก่อนทุกคนใจเย็นๆก่อนเด้ออ่าใจเย็นๆก่อนตอนนี้เครื่องกำลังสิจำเลยแหละแต่ว่าถาทางออดาทางดากจึงทุยโบแมนทุกคนถาทางธรรมะทางดากจึงเครื่องจ้าก่อนทุกคนจึงมาไฟกันเดี๋ยวก็เนาง อ่าแต่ว่าตอนนี้นี่เครื่องเขากันนะจะจำอยู่แล้วทุกคนจำอยู่แล้วเออจำอยู่แล้วนะ <c oughs> ตอนนี้เครื่องเาจำไปแล้วเครื่องราก็จำไปแล้วอ่าเราพิมพ์บอกว่ามาก,ก้างว่าสันเขาเลยบอกเราไปว่าอ่าอยู่บอนโบมีหลอดเด้อแต่ว่าเขาพิมพ์นี่กับ,โบโหบวาเป็นยังว่าพิมพ์บบถือจักเถื่อเลยมามาเบิรงนกัน,นทุกคนนะตอนนี้เครื่องจำไปทีมหอ,อยทั้งสองฝ่ายทุกคนมาเบิรงนรวมกันทุกคน อ้าวใส่กันยางซูสีดูเดือนเลยทุกคนนะวันฟันกันอย่าอย่าอย่าจังววะจะได้วันยีมูสิซับกูกู้แลด้ยูบอดีบล่อยทุกคนเนาะถือว่าเรากันหนาเงาลงไปเลยโอ้โหวาร์เป็นโซ่ในจักหน่อยทุกคนสิได้วาร์ในบอดาทาว่อนทุกคนแต่แต่สามวันเองอ่าหลังจากนั้นก็ว่าเกินไปวาซานท่าก็เลยว่าเกือบบวายเนาะเกือบบว้แหละเพราะว่าเบิ้งสกีเบิ้งเหลือท่าก็เกือบบว้อยู่แล้วทุกคน การมานรอ <used empl os> ติ mm hmm. อ like ต้าเบอร์อีทุกคนนั้นสรับคิวที่ right. ok สี่ทุกคนเนาะเราก็ออกเครื่องที่กันกับเฮาไปเป๊ะเลยเด็กคนอ่าต่างถ้าเอ็มเปี่ยนจันหน่อยเองทุกคนเครื่องนี่เราเอาเครื่องเฮาเลยเพราะว่าเครื่องเราสูงเฮ้าบวไยสฉะนั้นแล้วเราก <us> ็เลยเอาเครื <us> ่องเฮามาใส่ทุกคนมาเบิร์นทัการทุกคนจังหวะนี้คนออาเปิดทันทีเฉเลยแต่ว่าเสียได้เฮาออกสกิลพิดทุกคนสังเกตว่าสกิลเฮาทำบิดออกพิดเองทุกคนน่าเสียได้เด็กคนมาเบิร์นทัการทุกคนโอ้โหสู้กันสู้สีดูเดือดเลย โอ้โหเบิ่งผานสารมันกี้ทุกคนไปสกิวไปสีไปจังหวะนี่ทุกคนนอนเป็นอันหนึ่งบอหลอดแน่นอนทุกคนเบียบหลอดแต่ว่าเราเกือบบอหลอดทุกคนเอาออสกิลพิษทุกคนตั้อีทุกคนไปเปิดอันตีก่อนทุกคนโอ้ยแม่งเกิดอะไรเอาเกือบเป็นยังนี่ทุกคนนอนสลับเครื่องก็คือเก่าคือเดิมนี่แหละอ่าก็บอกเรามาอยู่บนเก่าคือเก่าอ่าไปเจอกันอยู่บนเก่าอีกแต่ว่าเครื่องนะครับเพบาะท่านเปียดเดี๋ทุกคนนอนเป็นเครื่องเก้านี่แหละเพราะว่าตะกี้นิวออสกิลพิษทุกคนมาฟังว่าสกิลจังหวะนี่บ่อพิษแน่นอนทุุกกกคคนนนนมาาาเเบิ่ดัทยวอ้ พิธีการออกสกิลนี่กะเอาไปนำใส่เบิร์ทุกคนนี่เครื่องเก่าคือเก่าเนื่องจากเครื่องแล้วก็คือเก่าตัวแต่ว่าเครื่องที่ว่าเ้าแผลแล้วตะกี้นี่นะนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็สูบเอาไว้คือเก่าทุกคนพอตะกี้ออกสกิลพิษอลีทุกคนอ่าวาบโซ่กันไปอีกจักหน่อยทุกคนตอนนี้เ้าได้หาคิวไปแล้วทุกคนอ่าอีกคิวสุดท้ายนะทุกคนเนาะอ่าหลังจากนั้นกับบอกไปว่าบอลเก่าคือเก่าแหละอ่าเพราะว่ามันสีบ่มีตัวมานหลบกวนะนะเพราะว่าเครื่องจำกลับไปเจอกันเมืองเก่าโหลด อ่าตอนนี้ขอเอาบัพแดงกันไปก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าว่ามาคลิปนี้อ่าแต่ว่าเล่าหนีบัวหัวไปอยู่ไซส์อะไทุกคนเนาะบอกว่าอยู่บนเกาน่านี่อ่าเดี๋ยวเอาจะหนีก่อนทุกคนเานาะเราไหนจะไปทานแหละอยู่หลอดนี่จังหวะนี่จะได้เราอยู่ในฟ้าทุกคนจังหวะนี่ทุกคนโอ้โหบอกอยู่บนเก่าแล้วลีบจีโ,ก,โก,ก้ออกออกมาลอยเฮาอีกจักบาททุกคนแต่ก็บอกเป็นยังเงทุกคนเราทั้ไปเราหนึ่งจะยินดีตอนครับทุกคนควรยิ้มูยุ้มกันไปสองสามบาททุกคนจังหวะนี่เดียบลอยทุกคน โอ้โหถือว่าไปทางควันมมูคลองเบโรนีซับไปไปยางนักหน่วงเลยทุกคนถือว่าเอาชนะไปทางอ่าธรรมะทางดาจึงได้ยางง่ายได้เลยนะทุกคนเนาะอ่ะาถือว่าตึงมือพอสมควรเลยทางอ่าธรรมะดาจึงเบาแดนนาวนึงยทุกคนเจอกับเบาแดนไตวัดสัตวสุดท้าแล้วก็ได้กดย่อมแผลไปทุกคนอ้าถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ว่าทางเบโรนึ่งเป็นภายที่ว่าเอาชนะไปทางอาธรรมะดาจึงด้วยอาสะก็หกต่อสองคิวในเอ็นเนาะทุกคนเนาะ เอาทุกคนสารคขีดนี่กับบายบายทุกคนพอกันในคลิปหนาเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่บ่ได้พาเกมด้วยแหละก็อาจจะเสียงก็คืออากาศนะจะทำเสียงก็เออแน่ทุกคนถามว่าผิดพลาดบนไหนก็ขอโทษขออภัยทำเราทุกคนเนาะหลายคนอย่าลืมกดติดตามมาแหละสำคัญทุกคนเป็นกำลังใจให้แน่อาเหัดคลิปนี้กับบุมเป็นไงได้ทุกคนเนาะเมื่อยคือกันทุกคนอาเหัดลงไปแหละกับเพื่อให้ทุกคนติดตามและกับเพื่อให้ทุกคนเบิ่งดีแหละโอเคทุกคนสารคขีดนี่บายบายทุกคนสำหรับสก๊อตก็คือจริเห็นนะทุกคนเนาะอาสำหรััับบบเคคคครรื่อองกกกกะะปปมาาณนนนนนนน้แหหลลททุุพใิ